ข่าวล่าสุดจากมาตรการช่วยเหลือจากทางรัฐบาลได้จัดงบประมาณหมื่นล้าน เงินช่วยเหลือสูงสุด 50,000 บาทต่อครัวเรือน ชาวไร่มันสำปะหลัง เช็คธนาคารธกส.หวั่นล้นตลาดทำราคาตกสวัสดีครับ ก็กลับมาพบกันอีกครั้งหนึ่งนะครับ กับแอดมินรุตสิทธิคนจนคนนี้คนเดิมนะครับ ซึ่งในคลิปวิดีโอนี้นะครับแอดมินก็จะพามาอัปเดตข่าวสารมาตรการนะครับ เงินช่วยเหลือสูงสุด 50,000 บาทต่อครัวเรือนนะครับสำหรับชาวไร่มันสำปะหลังนะครับ สามารถเช็คได้ที่ธนาคารเพื่อการเกษตรและสหกรณ์ครับ แต่ก่อนที่เราจะไปพูดคุยกันถึงเรื่องมาตรการดังกล่าวที่จะช่วยเหลือพ่อแม่พี่น้องชาวเกษตรกรมันสำปะหลังนะครับ ก็ขอคนละหนึ่งกำลังใจด้วยการกดติดตามกดไลค์กดแชร์ กดสั่นกระดิ่ง แล้วก็กดเลยทั้งหมดนะครับ ถ้าหากว่ากดกันแล้วก็ขอขอบพระคุณครับ มารับชมและรับฟังไปพร้อมๆกันนะครับ จากมาตรการของทางรัฐบาลได้จัดงบประมาณหมื่นล้าน เงินช่วยเหลือสูงสุด 50,000 บาทต่อครัวเรือน ชาวไร่มันสำปะหลังนะครับ สามารถเช็คได้ที่ธนาคารธกส.เลยนะครับ วันล้นตลาดทำราคาตก ธนาคารเพื่อการเกษตรและสหกรณ์หรือทางธนาคารธกส.ก็ได้ดำเนินโครงการชะลอการเก็บเกี่ยวมันสำปะหลัง ปี 2567-68 ตามนโยบายของทางรัฐบาล โดยจะปล่อยวงเงินสินเชื่อรวม 1787.50 ล้านบาทนะครับ เพื่อให้เกษตรกรชะลอการเก็บเกี่ยวผลผลิตของมันสำปะหลังนะครับ เป็นระยะเวลา 6 เดือนด้วยกัน ซึ่งก็เป็นช่วงที่ผลผลิตได้ออกสู่ตลาดเป็นจำนวนมากทำให้ราคามันสำปะหลังตกต่ำ ทั้งนี้รัฐบาลได้วางมาตรการแก้ไขปัญหาอย่างต่อเนื่อง และโครงการชะลอการเก็บเกี่ยว เป็นหนึ่งในมาตรการช่วยเหลือของเกษตรกรผู้ปลูกมันสำปะหลัง เกษตรกรที่สนใจเข้าร่วมโครงการสามารถติดต่อเพื่อแจ้งความประสงค์ได้ที่ธนาคารเพื่อการเกษตรและสหกรณ์หรือว่าทางธนาคารธกส.ได้ทุกสาขาทั่วประเทศ ตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปถึง 31 มีนาคม 2568 นี้ หรือสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้ที่ call center 02 555 0555 นอกจากนี้กระทรวงพาณิชย์ยังเร่งเดินหน้าแก้ไขปัญหาราคามันสำปะหลังตามมติคณะรัฐมนตรีที่ได้อนุมัติมาตรการแก้ไขปัญหาราคามันสำปะหลังตกต่ำ เมื่อวันที่ 17 ธันวาคม 2567 ที่ผ่านมาจำนวนด้วยกัน 4 โครงการนะครับ ทางธนาคารเพื่อการเกษตรและสหกรณ์ก็ได้ดำเนินโครงการชะลอการเก็บเกี่ยวมันสำปะหลังปี 2567/2568 ตามนโยบายของทางรัฐบาล โดยจะปล่อยวงเงินสินเชื่อรวม 1787.50 ล้านบาท เพื่อชะลอการเก็บเกี่ยวผลผลิตมันสำปะหลังเป็นระยะเวลา 6 เดือน ซึ่งขณะนี้ก็ถือเป็นช่วงที่ผลผลิตออกสู่ตลาด เป็นการกระจุกตัวอย่างต่อเนื่องจากช่วงเดือนมกราคมถึงมีนาคม เป็นช่วงที่ผลผลิตมันสำปะหลังออกมากสุดนะครับ จากเหตุการณ์ดังกล่าวนี้เองนะครับ ก็ส่งผลต่อเนื่องนะครับทำให้ราคามันสำปะหลังนะครับตกต่ำลง โดยโครงการนี้ก็จะทำให้พ่อแม่พี่น้องเกษตรกรชาวมันสำปะหลังนะครับ สามารถนำเงินไปใช้เป็นเงินหมุนเวียนได้ และรวมถึงค่าใช้จ่ายที่จำเป็นในครัวเรือนระหว่างรอการเก็บเกี่ยวได้นะครับ และจะไม่ทำให้ราคามันสำปะหลังตกต่ำลง จนเกิดปัญหาอื่นๆตามมาสำหรับท่านใดที่สนใจนะครับ ผู้ที่สามารถสนใจเข้าร่วมโครงการต้องเป็นพ่อแม่พี่น้องเกษตรกรนะครับ ที่ขึ้นทะเบียนปลูกมันสำปะหลังนะครับ กับกรมส่งเสริมการเกษตร กระทรวงเกษตรและสหกรณ์และยังไม่ได้เก็บเกี่ยวผลผลิตในปีการผลิต 2567/68 นะครับ เกษตรกรมีสิทธิ์เข้าถึงมาตรการในครั้งนี้ได้มากกว่า 215,000 ครัวเรือนนะครับ ให้กู้ครัวเรือนละไม่เกิน 2,500 บาทต่อไร่นะครับ ไม่เกิน 20 ไร่ต่อครัวเรือนนะครับ วงเงินสินเชื่อรวมไม่เกิน 50,000 บาทต่อครัวเรือนนะครับ เกษตรกรชำระอัตราดอกเบี้ยเพียงร้อยละ 1 ต่อปี ส่วนที่เหลือเนี่ยทางรัฐบาลก็จะรับภาระชดเชยดอกเบี้ยแทนพ่อแม่พี่น้องเกษตรกรนะครับ และให้ผ่อนชำระเป็นระยะเวลาไม่เกิน 6 เดือน นับตั้งแต่วันที่กู้ แต่ไม่เกินวันที่ 30 กันยายน 2568 นี้นะครับ เกษตรกรที่เข้าร่วมโครงการพักชำระหนี้ให้กับลูกหนี้รายย่อยตามนโยบายของทางรัฐบาล สามารถเข้าร่วมโครงการนี้ได้เช่นเดียวกันนะครับ นอกจากนี้นะครับทางธนาคารยังได้เปิดให้พ่อแม่พี่น้องเกษตรกรที่เป็นลูกค้าที่ใช้บริการของสินเชื่อเพื่อปลูกมันสำปะหลังฤดูการผลิตนะครับ 2567/68 สามารถมาขอขยายระยะเวลาชำระหนี้เดิมออกไปได้ไม่เกิน 6 เดือนนับตั้งแต่วันที่กู้เงินนะครับตามโครงการแต่ไม่เกินวันที่ 30 กันยายน 2568 นะครับทั้งนี้ลูกค้าผู้ปลูกมันสำปะหลังที่สนใจเข้าร่วมโครงการชะลอการเก็บเกี่ยวนะครับสามารถติดต่อเพื่อแจ้งความประสงค์ได้ที่ทางธนาคารธกส.หรือทางธนาคารเพื่อการเกษตรและสหกรณ์ทุกสาขาทั่วประเทศตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปนะครับถึง 31 มีนาคม 2568 นี้หรือสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้ที่ call center ครับ 025550555 ทางด้านกระทรวงพาณิชย์นะครับจะเกาะติดสถานการณ์เร่งเดินหน้าแก้ไขปัญหาราคามันสำปะหลังนะครับเพื่อช่วยพ่อแม่พี่น้องเกษตรกรชาวมันสำปะหลังให้กรมการค้าภายในกรมการค้าต่างประเทศและสำนักงานพาณิชย์จังหวัดติดตามสถานการณ์ราคามันสำปะหลังอย่างใกล้ชิดและร่วมกันนะครับแก้ไขปัญหาด้านราคาให้แก่พ่อแม่พี่น้องเกษตรกรชาวมันสำปะหลังต่อไปนะครับกรมการค้าภายในและสำนักงานพาณิชย์จังหวัดได้ประสานโรงงานผลิตอาหารสัตว์และผู้ที่เลี้ยงปศุสัตว์นะครับเพื่อเชื่อมโยงและเพิ่ม ปริมาณการใช้ขณะเดียวกันนะครับกรมการค้าต่างประเทศก็เร่งเดินหน้าขยายตลาดส่งออกมันสำปะหลังนะครับรวมทั้งหาตลาดในอุตสาหกรรมใหม่ที่จะสามารถใช้มันสำปะหลังหรือแป้งมันนะครับเป็นวัตถุดิบเพื่อทดแทนตลาดที่ส่งออกเดิมที่ชะลอตัวนั่นเองนะครับทั้งนี้ที่ประชุมคณะรัฐมนตรีหรือครม.นะครับได้อนุมัติมาตรการแก้ไขปัญหาราคามันสำปะหลังตกต่ำเมื่อวันที่ 17 ธันวาคม 2567 จำนวนด้วยกัน 4 โครงการนะครับงบประมาณรวมอยู่ที่ 368 ล้านบาทนะครับประกอบด้วย 1 ก็คือการชดเชยดอกเบี้ยในการเก็บสต็อกให้กับผู้ที่ประกอบการเพื่อเพิ่มสภาพคล่องในการดึงผลผลิตออกมาจากตลาดนะครับ 2 ก็คือสินเชื่อเพื่อรวบรวมมันสำปะหลังนะครับและสร้างมูลค่าเพิ่มโดยสถาบันเกษตรกรนะครับ 3 ก็คือยกระดับศักยภาพในการแปรรูปมันสำปะหลังให้กับกลุ่มเกษตรกรใช้เครื่องสับมันสำปะหลังนะครับและ 4 ก็คือเพิ่มประสิทธิภาพในการเพาะปลูกให้กับเกษตรกรโดยการสนับสนุนเงินทุนเพื่อพัฒนาการผลิตและลดต้นทุนโดยใช้เทคโนโลยีที่เหมาะสมนะครับเอาละครับหากว่ามีความคืบหน้าเช่นไรนะครับแอดมินก็จะนำข้อมูลในส่วนนี้มาแจ้งเตือนให้กับพ่อแม่พี่น้องเกษตรกรชาวมันสำปะหลังทุกผู้ทุกคนได้รับชมแล้วก็ รับฟังกันในคลิปถัดไปนะครับ หากว่าท่านใดที่ฟังคลิปของแอดมินแล้ว เห็นว่ามีประโยชน์นะครับ ก็อย่าลืมฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ กดสั่นกระดิ่ง แล้วกดเลือกทั้งหมดนะครับสำหรับการรายงานข่าวสารกับแอดมินรุตสิทธิคนจนก็มีเพียงเท่านี้ครับ เอาไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้กับสวัสดีครับ